สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเด้อค่ะที่ติดตามช่องคนชอบหวยนะคะ อ่า คนชอบหวยก็ นำแนวทางของพี่ข้างบ้านมาฝากเหมือนเดิมนะคะ อาจจะมาช้านิดนึงนะคะ สำหรับแนวทางของพี่ข้างบ้านงวดที่แล้วให้ อ่า หนึ่ง หนึ่งกับสองนะคะ ก็คนชอบหวยฟันที่สองมา ห้าสองบนนะคะ แต่ ตัวเจาะไม่เข้าอีกแล้วนะคะ ก็หมายความว่าคนชอบหวยก็ไม่ถูกเหมือนกันนะคะ ตัววิ่ง ตัววิ่งอาจจะมาตัวเด่นอาจจะมาแต่ว่าจับสองตัวไม่ถูกนะคะ ท่านใดมีแนวทางตัวเอามาจับกันก็เอามาฝากคนชอบหวยบ้างนะคะ คนชอบหวยก็อยากถูกเหมือนกัน เผอิญว่างวดที่แล้วมันอั้นด้วยนะคะ ก็เลย ปล่อยผ่านไปนะคะสำหรับเลขห้าสองเนาะดังมาก ไปตรงกับเลขแม่ฮันนี่ด้วยนะคะ รู้สึกว่าจะดังมากๆเลยนะคะ ท่านใดมี เด่นแม่นๆนะคะ บนกับล่างก็เอามาฝากคนชอบหวยด้วยนะคะ ใต้คอมเมนต์นะคะ เอามาฝากกันบ้างนะคะ ของพี่ข้างบ้านงวดนี้นะคะ ก็ได้มาแล้วนะคะ ก็อดใจรอนิดนึงนะคะ ขอทำเวลานิดนึงนะคะ อ่า ชมบรรยากาศตอนเช้านะคะ แต่รู้สึกว่าเริ่มจะร้อนแล้วนะ บริเวณนี้นะคะ ก็มีการมารื้อถอน อ่า มาขุดมันเนาะ เมื่อก่อนจะเป็นป่ามันนะคะ ก็ได้เวลาเก็บเกี่ยวมันเนาะ เป็นบริเวณพื้นที่ข้างเคียงนะคะ ไม่ใช่ของคนชอบหวยเนาะ <coughs> ท่านใดที่มีโชคมีลาภก็เอามาฝากคนชอบหวยบ้างนะคะ อ่า ซุ่มเงียบ ซุ่มเงียบก็ <laughs> สงสารคนชอบหวยด้วยนะคะ หาแนวทางก็ใช่ว่าจะถูกเนาะ บางทีเจอเลขอันบ้าง เจอกระแสดังบ้างก็ปล่อยผ่านบ้างนะคะ เอาละ แนวทางของพี่ข้างบ้านเนาะ งวดนี้ให้มาแล้วนะครับ อ่า นั่นก็คือ แปดกับเก้าเนาะ แปดกับเก้า ไม่แน่ใจเลยนะคะว่าจะมาแปดหรือมาเก้าหรือจะมาด้วยกันนะคะ งวดที่แล้วแนวทางของคนชอบหวยได้สองตัวเดียว ก็มาชนกับของพี่ข้างบ้านนะคะ คือสองเนาะ งวดนี้นะ คนชอบหวยได้แปดตัวเดียว ก็มาชนกับพี่ข้างบ้านคือแปดกับเก้า อ่า อันนี้แล้วแต่ความชอบนะ ถ้าชอบแปดก็ไปจับกับแปดหนึ่ง แปดสอง แปดแปด แปดเจ็ด แปดเก้า แต่ถ้าเป็นเก้าก็จะเป็นเก้าหนึ่ง เก้าสอง อ่า เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าแปด เก้าเจ็ด ประมาณนี้นะคะ ชอบก็ไลค์ ใช่ก็แชร์ แล้วก็ เอาแนวทางมาฝากคนชอบหวยด้วยเด้อ ใบเฟิร์นคนชอบหวยก็อยากจะถูกหวยเหมือนกันนะคะ ในงวดวันที่หนึ่งมีนาอ่า หนึ่ง สิบหกมีนานี้นะคะ ยังไงขอให้ทุกท่านโชคดี แนวทางนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ